เออ
ถ่ายคลิปแบบนั้นเลยเหรอ
สวัสดีครับ FC ทุกท่าน
โอ้
ถ่ายรูป
ล่าสุดเรากลับมาถึงบ้านแล้วนะ FC
ยัง
ต้องนอนแบบ
น่ารัก
โอ้โหโอ้โหมันไม่ใช่แล้วไอ้บอลมันเหมือนจะเอาจริงแล้วน่ะ
ลาสุการหนัก
อาการหนักเลยเหรอ
ภูเหมือนจะไม่รอดครับวันนี้ ผมว่ามีสิทธิ์ส่งโรงพยาบาลครับวันนี้
เรียกเขาหนึ่งหกเก้าเร็ว
อะไรจะเปิดพัดลมตัวนี้เหรอ
ใช่
กดแรงๆ
ค่อยไอ้นั่นดูอยู่นะเมื่อกี้เนี่ย
จะหามแต่คนอื่นเลยแต่ยาเด็กๆนะไม่ถึง
อ้าวปอนก้นบ่เข้า
ตอนอยู่ร้านอาหารที่ไหน
ต้องเบอร์สามเหรอ
แรงเป็นพลัง
โอ้โหอาการน่าเป็น
อย่ามาจี้นะ
อืม
ห่วงครับผม
เฮ้ย
อาการน่าเป็นห่วง
เฮ้ยหน้าซีดเลย
ตอนนี้พี่บ่าวอาการไม่ค่อยดีเลย FC อิ่มหนัก
นี่ตอนนี้ถ่ายคลิปอยู่นะครับนี่
ใช่ถ่ายคลิป
ล่าสุดต้องนอนถ่ายคลิปแล้วครับ
ถ่ายเพดาน
ได้
ถ่ายหัวโกโกไลท์ล้วนๆ
เออไม่เห็นอะไรเลย
โอ้โหหมาดีใจ
ได้อยู่
แบบนี้ต้องพาย
จีจี
ก็โอเคครับผมก็สุดยอดเลยทีนะอิ่ม
ปอด
จี
มากเลย
เป็นยังไง
โอเคเหรอ
อิ่มมากเลยเหรอ
อร่อยมากเลย
ดีใจใหญ่เลยดีใจใหญ่
อือหือ
แต่กินได้อยู่นะกินได้อยู่
โอ้
ฮะ
น้องไอ้ดูหมาดิ
กินได้อยู่
ได้อยู่
หมาดีใจใหญ่เลยโอ
ไปเรากลับไปกินอีกไป
จีจี้บอกกินเผื่อไหม
้
ถ้าเรากลับเรามีใครให้กินต่อหรือ
จี้จี
โอ้หมาดีใจใหญ่เลย
เปล่า
จีจี้บอกว่าหอมหมูกระทะจัง
โอ้
ถ้าเรา
เลย
โอ
กลับก็ไปต่อเราให้เรากินต่อหรือเปล่า
้ เจ้าของกลับมานี่ดีใจ
ฮะ
แต่กระ
กิน
ใหญ่เลย
บอกแล้วเนาะ
ต่อได้แต่ว่าต้องจ่ายอีก
ใช่
แต่อีกรอบ
เหรอ
ได้
อืม
ไงลูกจีจี้
นี่ใน FC ก็
นี่แจ๊บอ่ะแจ๊บเปิดทุกทีเดียว
กลับมาถึงบ้านนะฮะ
ไม่ผมโทรเดย์ขึ้นไงเดย์ขึ้นไปไว้บอกว่าหนักไง
ทุกคนก็อิ่มท้องโชว์พุงหน่อย
ดูดูพุงวินัยดิ
โชว์พุงหน่อยน้องไอ้
โอ้โห เสื้อได้ทิ้งอีกแล้วเสื้อตัว
เป็นไง
วันนี้หนูไม่มี
นี้
เลือดเกือบขาด
พุง
ค่อยว่าน่าจะท้องมาสิบห้าเดือนอะ
ดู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 พุงพี่นายดูพุงพี่นายทุกคน
เดย์คือบอกว่าไปไวจะ
เอามาส่งตัว
อุ้ย
หนักแล้ว
เองสิไหน
นะ
ดู
แข่งกับพี่ปอน
มันตึงนะเสื้อ ไม่มีรอยหยักเลย
สุดจัดอ๋อจะหมุนไปไหนเนี่ย
ไม่มีรอยหยัก
เปิดเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยเปิดโชว์เลยนะ
กลิ้งอ่ะพร้อมกลิ้งอ่ะ
เปิดโชว์เลยเลย
ไม่มีรอยหยักเลยเสื้อ
ท้องจริงไม่ได้เบ่งเอานะเนี่ย
ขมวกัน เดี๋ยวเขาว่าท้อง
แต่ในท้องเก้าเดือนแล้ว
นี่ใน FC
อือฮึ
ก็มาถึงบ้านแต่ละคนก็จะ โอ้ผมก็นั่งก่อนดีกว่า มันไม่ค่อยไหวเท่าไหร่อื้อ
ไม่เป็นตั้งแต่คนท้องอ่ะ
โอ้
จะไม่ไหว
เออนะขอนั่งก่อนนะ FC นั่งทำใจก่อน
ก็ขอบคุณคุณแม่เมย์นะครับผม FC
อืม ขอบคุณมาก ๆที่ทำให้เราอืดกันทุกคนเลย
ครับผมที่
ทำไม่อืดเลยเหรอ
ใช่
อิ่มอิ่ม
ถือว่าอร่อยนะ
อิ่ม
อร่อยมากเลยน้ำจิ้มก็อร่อย
อ่า แต่ว่า
สูตรเก่าทำตาดีเก่า
คนที่กินเยอะที่สุดก็มีคนนี้ใน
มัน
FC
พี่ปอน
เพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนจะยังไม่เต็มคาราเบลเท่าไหร่
ใช
ใช
เออ
่
่
ถ้าถ้าต่อเนี่ยได้อีกไหม
ได้
โอ้โห
อืม
ได้จนร้านปิดอ่ะ
โลสองโลยัง
เหรอ
โอ
ได้อยู่
้
อือหือ
วันนั้นผมยังไปเฝ้าไปสองคนน่ะ
ไปแล้ว
เหรอ
เหรอ
นั่งเฝ้าปอนเนี่ยปอนไม่อิ่มสักที
เจ้าของร้าน
เหรอ
เจ้าถามไม่ถามเขาเจ้าของร้านอ่ะวันนั้นอ่ะแกได้ตั้งเฝ้าค่อยอ่ะ
เหรอ เหรอ
อื้อหือ
เหรอ
ไม่ลุกไม่กลับสักทีคนสุดท้ายไป
เหรอ
เหรอ
ก่อนเพื่อนกลับหลังเพื่อน
ลูกค้าคนสุดท้าย
ไปก่อนกลับหลัง
อืม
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 กินเรื่อยๆเหรอ
ใช่
จริงเหรอ
ของของของโปรดของอร่อยไง
เหรอ
เหรอ
อืม
อืม
โอ้
ยังไม่ถามเหรอ
ใช่
ในอนาคตเขาจะผอมเลยเนี่ยคนนี้นะดูท่าทางแล้ว
โอ้พร้อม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 
เหรอ
ผอมแน่นอนเลย
เออ
พร้อมแน่นอนเลย
พร้อมพร้อมพร้อม
เห็นได้ข่าวว่าลดหุ่น
เห็นว่าจะผอมมากกว่านี้
พร้อมพร้อมพร้อมเออพร้อม
เห็นช่วงนั้นพาไอ้ทำอะไรเนี่ยไอ้ไอ้โยโย่อะไรน่ะ
ฮูลาฮูปฮูลาฮูป
พูดอยู่ๆอะไร
อ่ะ
ฮูลาฮู
อ่ะฮู
ฮูลา
ปอะไรนะ
ลาฮู
ฮูปมันไม่ใกล้เลยโยโย่นั่นน่ะ
เออฮูลาฮูปนะ FC
ต่อไปเนี่ยเราไม่ต้องเดินแล้วต่อไปเนี่ย
กิ้งเอา
กิ้ง
อืมกลิ้งเอา
ตอนนี้ก็กิ้งอยู่เนี่ย
นี่ใน FC ในอนาคตนะฮะ
เออ
ตากินหรือเปล่า
โอ้ใจยัง
เหมือนเขานั่นแหละ
อะไรมันคือ
จะได้ย่อยอ่ะ
อร่อยมาก
ยากูซาบเหรอ
แดงโซดามะนาวนั่นแหละ
อร่อยมาก
จริงเหรอ
ชิมดูสิ
ใช่
จริง
จริงเปล่า
ก็แดงโซดามะนาว
โอ้ไม่
จริง
ผมไม่เชื่อไอ้นี่ต้องลอง
เชื่อหรอก
อยากให้ชิมอยูถ้าไม่ขี้เกียจรังเกียจ
เหรอ
ไม่ขี้เกียจ
แต่มันขี้เกียจ
ไม่ใช่มันจะได้โล่ง จะได้เลอ
กลับต้องออกวิ่งออกไปซื้อหรือเปล่า
โอ้ยดูดูไอ้ไหนนี่
ใช่
ถ้ากูเกิลบอกว่ามันช่วยช่วยได้ผมซื้อแน่นอน
ผมเป็นห่วงแต่ยังกึ้มที่ผมรีบกลับอ่ะ
มันมันจะได้เลอ
ผม
อร่อยจริงๆนะเนี่ย
เดี๋ยวเป็นอาการไงบ้างอาการ
เหรอ
ผมบอกผมบอกอยู่
เหมือนเดิม
อ้า
ว่าอร่อย
ไปพี่บ่าวเอารถออกไปซื้อไอ้นี่กัน
อัน
โอ้
เดี๋ยว
อร่อยมากเลย
อร่อยจริง
โอ้อาจจะ
มันช่วยย่อยได้เหรอ
มันไม่ช่วยแล้วกินขนาดนี้มันไม่ช่วยหรอกเอาอะไรมีเมียเดียวย่อยเดียวต้นโรงพยาบาล
โอ้ อร่อยมากเลย
เออ
อร่อยจริงๆนะ
เดี๋ยวโชว์พี่บ่าวก่อน
เอาเถอะตอนนี้ไม่ต้องโชว์เพราะว่าไม่หิวแล้วตอนนี้จบแล้ว
ต้องถ่ายปากตัวเองด้วย ถ่ายปากตัวเองด้วย
อ้า
เออ
ววู้ฮู้อร่อย
เหมือนเลยเหมือนเลย
เหมือนอ่ะ
เหมือนเลย
มันเป๊ะเลย
เหมือนแพะนะมันมันได้ทำ
ตอนนี้น้องไอก็ยังไม่อิ่มในซีอยากกลับไปอีกนะ
ไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ไหวเหรอ ยอมแพ้เหรอรอบนี้
เมื่อกี้เมื่อกี้สงสารพี่บ่าวพี่บ่าวคงง่วงนอนแล้ว
เหรอ
ไม่ไม่ผมผม
ใช
เหมือ่นพี่บ่าวจะน้ำตาไหลอะอยู่นู่นน่ะ
ผม ผมห่วงเด้เด้
สมมติ
อ๋อพี่โอพี่แดง
เออเออ
ไอ้ย
สมมติถ้ามีมีโอกาสไปกินอีกรอบพี่บ่าวจะเอารถส่วนตัวไปเหรอ
ไปเอาขยับไปแล้วไม่ผมเดเดบอกไม่ไปไงบอกจะเป็นลมจะน็อกบอกไปห่วงรีบกลับมาไง
เหรอ
มันนึกว่าเล่นกับมันนั่นแหละอย่าไปตามนั้นนะ
เออ คือตัวผมเองผมก็ไม่มีปัญหาหรอกกินได้อยู่
มันนึกว่าเล่นกับมัน
อ่ะโอเคครับ
เล่นมา
FC ฝากไว้เท่านี้ครับ
ครับผม
มาถึงบ้านแล้ว
ก็ขอบคุณ
สวัสดีครับ
FC นะคุณแม่เมย์นะที่เลี้ยงงวดหน้าขอให้ถูกหวยอีกนะครับผม
ขอบคุณเช่นกันครับ
เพราะอะไร